เสื้อผ้าเก่าที่เลาะรอยเชฟออกแบบนี้ค่ะ ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเย็บเชฟเข้าเชฟที่เอวค่ะ ทีนี้เวลาเราเลาะออกแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการรีดยังไง เพราะว่าจีบช่วงรอยต่อเห็นไหมคะ รอยต่อช่วงนี้มันยังมีอยู่ เราจะมีวิธีการรีดยังไงล่ะ มันถึงจะดูเนียนตาแล้วก็ smooth ตาที่สุด เวลาการรีดมินแนะนำแบบนี้นะคะ วางขึ้นบนโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ และจีบตรงที่เป็นเนี่ยด้านนี้นะคะ ตรงด้านช่วงหน้าอกเนี่ยค่ะ ให้เรารีดให้มันค่อยๆเลือนลางหายไปแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกับเป็นจีบหลังเสื้อนั่นเองค่ะ แล้วก็ค่อยๆให้เลือนลางละหายไป ใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบค่ะ รีดลงไปแบบนี้เลย กดทับแบบนี้นะคะ กลีบเนี่ยเราไม่สามารถเอาออกได้ค่ะ ในช่วงรอยต่อระหว่างแขนกับตัวค่ะ เราก็ให้รีดแบบนี้ไปเลยทับจีบไป แล้วก็ค่อยๆเลือนลางหายไปแบบนี้ ก็จะเหลือจีบอยู่เพียงนิดเดียวค่ะ ยังพอใส่แล้วเนียนตาค่ะ อันนี้คือวิธีแก้ไขสำหรับผ้าที่ผ่านการเลาะมาแล้วค่ะ เหมือนลูกค้าอาจจะอยากขยายเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ก็ให้เราใช้วิธีการกดตะเข็บแบบนี้ กดจีบแบบนี้นั่นเองเนาะ ค่อยๆรีดไปค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจความรู้เกี่ยวกับงานซักอบรีดสามารถกดติดตามช่องของมินเอาไว้ได้เลยค่ะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดหัวใจกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้มินด้วยนะคะ และมินจะเอาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการซักอบรีดต่างๆเนี่ยค่ะ ออกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เอาไว้เป็นความรู้สำหรับใช้ในการซักอบรีดผ้าของเพื่อนๆค่ะ การซักอบรีดผ้าจะเป็นเรื่องที่ง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เพื่อนๆได้เทคนิคต่างๆที่มินได้แชร์เอาไว้นะคะ